Yeah, you're right. I wanna feel the night. I'll be your lady in white. It's our happy ending, happy ending. Yeah, you're right. I wanna feel the night. I'll be your lady in white. It's our happy ending, happy ending. I'm missing your loving, loving. 'Cause when I think of you, I'm missing your loving, loving. Hope you miss me too. I'm missing your loving, loving. 'Cause when I think of you, I'm missing your loving, loving. Hope you miss me too.
Fresh like the sky, she's my heart and game. I put more hurt in her, don't pretend. She's gone from the answer.
Loving is upset, I don't upset.
I put my trust in you, inspire you. I stick with you and I stand for you. 'Cause this girl's my everything, and I just do anything. I try to say so you see clearly. Jay comes in the morning, surely. I've been lately searching every pose and the toes and the pose. I think enough to bring a little rose. Stick with me and I bring a mega dose. Heart with you, I stand for you. You got no clue, baby girl, I've been missing you.
Cause when I think of you, I'm missing your loving, loving. Hope you miss me too. I'm missing your loving, loving. 'Cause when I think of you, I'm missing your loving, loving. Hope you miss me too.
This girl's my everything, my everything, my everything. I put my trust in you, inspire you. This girl's my everything, my everything. I put my trust in you, inspire you.
I'm missing your loving, loving. 'Cause when I think of you, I'm missing your loving, loving. Hope you miss me too. I'm missing your loving, loving.
I put my trust in you, inspire you.
I'm missing your loving, loving.
ครับ เดี๋ยวเราจะมาพบกับ เจ้าของฟอร์ดคันงาม อ่านี่นะครับเจ้าของฟอร์ดคันงามครับ
ครับก็สวัสดีครับนะครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคลาสสิกนะฮะ ก็วันนี้นะครับผมสถิตนะครับ GREENDRAGON นะครับราชบุรี นะครับก็วันนี้นะฮะ รู้สึกนะเดินทางมาที่นี่นะแล้วก็บรรยากาศดีมากนะก็ เดินทางมาตั้งแต่เที่ยงนะครับแล้วก็วันนี้มากับฟอร์ดคูเรีย คู่ใจของผม
ภายในเป็นไงครับภายใน
นะครับวันนี้นะฮะผมจะมานำเสนอนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดอันนี้เป็น ประตูนะฮะแล้วก็เราจะเปิดเข้ามาดูภายในกันนะครับอาจจะ ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับแต่วันนี้นะฮะต้องขอบคุณนะฮะ น้ำดื่มเย็นเย็นเย็นนะครับวันนี้ที่ทำให้ ผมกับฟอร์ดคูเรียคู่ใจนะฮะวันนี้มาถึงตรงนี้ได้นะครับต้องขอบคุณจริงสำหรับเย็นๆนะฮะวันนี้สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนนะครับ นะครับอ่ะมาดูอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมจะขอนั่งตรงนี้นะครับเพื่อจะ ดู บรรยากาศภายในบ้างนะครับวันนี้อาจจะรกนิดหนึ่งนะครับก็ สำหรับห้องคือสำหรับด้านหน้านะฮะก็จะเป็นทางด้านซ้ายมือสุดเป็นเก๊ะนะครับเป็นเก๊ะแล้วก็วันนี้เห็นสัญลักษณ์ของ Ford Ford ตรงนี้นะฮะแล้วก็ยังมีคอนโซลนะฮะยังเดิมอยู่ นะครับแล้วก็เครื่องเล่นนะครับอาจจะเปลี่ยนไปนะครับสมัยก่อนนะครับเขาใช้เครื่องเล่นเทปนะสมัยนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นเครื่องเล่น ซีดีแล้วนะครับนะครับก็สำหรับหน้าปัดนะครับหน้าปัดก็เป็น ของเดิมหมดเลยนะครับสำหรับอ่ะมาเจอพวงมาลัย นะฮะตรงนี้นะสัญลักษณ์นะ เจ้าฟอร์ดคูเรียคู่ใจนะครับก็ ผลิตขึ้นนะครับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาฟังเครื่องกัน นะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ นะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสำหรับทางด้าน เครื่องยนต์นะครับวันนี้ที่ เดินทางมาถึงอำเภอสวนผึ้งนะครับจังหวัดราชบุรีนะฮะ ปตทจะมาเปิดนะครับ เครื่องนะครับสำหรับ ฟอร์ดคูเรียนะครับวันนี้ นะครับผมเชื่อแน่นอนว่าเพื่อนๆอาจจะมองว่ารถคันนี้อาจจะเปลี่ยนเครื่องมานะครับแต่ไม่ใช่นะฮะวันนี้ นะเราจะมาดูหัวใจ นะฮะของฟอร์ดนะครับ ตรงนี้นะฮะก็เป็น เครื่องยนต์นะฮะเดิมๆนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพัน นะครับ นี้นะครับ เนื่องจากเบนซินราคาแพงขึ้นนะครับเราก็เลยติดตั้งแก๊สนะฮะติดตั้งแก๊สนะเรียบร้อยแล้วนะฮะตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราดูบริเวณรอบคันนะครับอ่าก็กระจกตรงนี้ก็อ่าเป็น อ่าสไตล์อเมริกันนะครับตรงนี้นะฮะอาจจะเป็นอเมริกันตัวเล็กนะสำหรับผมเองนะฮะซึ่งตอนนี้ยังไม่มีอ่าปัจจัยที่จะไปซื้อนะครับสำหรับอ่าฟอร์ดกระบะใหญ่ๆนะครับอ่ะตรงนี้แผงไม้นะครับก็ได้ไอเดียนะฮะก็ผมเป็นคนออกแบบเองนะสำหรับแผงไม้ตรงนี้นะฮะก็แบ่งเป็นสามช่วงนะช่วงหนึ่งนะฮะช่วงสองอ่ะช่วงสามนะครับเรามาเจอล้อ อ่าเห็นที่แปลกๆที่เห็นเขาถามกันนะครับถามกันวงล้อนะครับวงล้อนี่ก็ เอ่อมันพอดีนะพอดีกับอ่าอ่าทางด้านที่นั่งพอดีเลยนะฮะสังเกต ตรงนี้เห็นจะเว้าไว้พอดีเลยนะฮะตอนที่ผมได้มานะครับตรงนี้ก็จะเอ่อไว้ใส่ที่ล้อพอดีเลย นะครับนี่นะฮะก็วันนี้นะฮะก็อ่ะถัดมาเป็น อ่าทางด้านฝาท้าย ฝาท้ายอาจจะ ดูแล้วไม่เหมือนรถคันอื่นนะครับ นะฮะก็ตรงนี้เป็นยี่ห้อฟอร์ดอ่ะตรงนี้ อ่าเป็นรุ่นอ่าฟอร์ดคูเรีย หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับไม่แน่ไว้อาจจะออกนะครับอาจจะมีทางซื้อแบบกระบะโป่งก็ได้นะครับวันนี้เรามาเสนอนำเสนอทางด้านอ่ะประตูท้ายนะครับฝาท้ายอ่ะเปิดมาตรงนี้ นะครับเปิดทางด้านขวาแล้วก็เปิดทางด้านซ้ายนะครับตรงนี้ นะครับก็เดินทางไปไหนมาไหนเราก็ นั่งสบายนะตรงนี้ อ้าว หันมาเจอเจ้าตัวนี้กัน นะก็เป็นกล่อง นะกล่องของ อ่าทหารนะครับก็ได้มาราคาไม่แพง นะครับไว้ใส่อุปกรณ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือนะฮะแล้วก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆที่เราจะเดินทางนะฮะตรงนี้นะฮะแล้วก็วันนี้นะครับก็ ถือว่า อ่ามาตรงนี้แล้วตรงนี้เป็นถังแก๊สนะครับตรงนี้เป็นตั้งแก๊สนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็ไม้ตรงนี้ไม่ใช่อะไรไม้ไว้อ่าสำหรับอ่ากิจกรรมนะฮะที่เราอ่า นะครับ ก็วันนี้นะฮะก็ เดินทางมาจุดนี้แล้วนะครับบรรยากาศตรงนี้โรงเรียน วัด บอวีนะฮะวัดบอวีนะครับก็อยู่ตำบล ตะนาวศรีนะครับอำเภอสวนผึ้งนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับอยากจะให้ พี่น้องชาวคลาสสิกคาร์นะครับเรโทรคาร์นะครับตรงนี้มา ทำบุญกันที่นี่นะครับส่วนรายละเอียดนะครับที่จะมา กันวันไหนยังไงนะฮะวันนี้ผมเชื่อได้เลยว่าเส้นทางที่มาตรงนี้นะฮะมาถึงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะวันนี้นะครับวันนี้ผม สถิตนะฮะวันนี้มากับฟอร์ดคูเรียคู่ใจเครื่องเดิมนะวันนี้นะฮะก็ รู้สึกนะฮะ ดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะที่มาเจอสถานที่แห่งนี้ นะครับวันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวคอยติดตามนะฮะสำหรับ ทริปต่อไปนะฮะวันนี้นะครับก็วันนี้ก็ถือว่า เดินทางมาตรงนี้แล้วก็สี่โมงเย็นแล้วนะฮะก็ รวมๆสี่ชั่วโมงนะตรงนี้นะครับสำหรับฟอร์ดคูเรียคู่ใจตรงนี้นะครับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับโชคดีครับ
My dream girl, oh sweet Joanna, she's all over, all over my mind. My